lightfurylf สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่องหลังเขาbois กับคอนเทนต์ Uma Musume อีกเช่นเคยนะครับ เช่นเดียวกันกับคลิปซูเปอร์คลิกที่เราเคยทำไปนะครับ ตู้กาชาตู้ใหม่มาอีกแล้วนะครับ เราที่ไม่ได้เป็นคนเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย ก็เกิดคำถามขึ้นมาว่า ตู้นี้มันสำคัญไหมนะครับ แล้วมันน่าเปิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดูทรงว่าถ้าผมไม่ติดอะไรเนี่ย ผมคงได้มาทำคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาทุกๆครั้งแล้วล่ะนะ เช่นเคยครับสำหรับข้อมูลนะครับ ผมก็สอบถามทีมงานในช่องที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นมาประกอบด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกัน เรามาดูกันที่ตัวละครกันก่อนนะครับสำหรับตู้ในรอบนี้นะครับ นั่นก็คือ Narita Brian นะครับสำหรับ Narita Brian เนี่ยข้อดีของตัวละครนี้ก็คือเป็นตัวที่ทำสืบทอดดีมากๆนะครับ มากที่สุดของเซิร์ฟ global ในเวลานี้ละแล้วก็ตอนนี้เป็นอันดับ 2 ของเซิร์ฟญี่ปุ่นด้วยนะครับ ก็อย่าลืมว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้จะ 4.5 ปีแล้วนะครับ ความสามารถในการสืบทอดของ Narita Brian ใช้ได้ยาวๆแบบนั้นเลยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าค่าสืบทอดตัวไหนมันดีและไม่ดี อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมถามน้องเขากลับไปนะครับ น้องก็บอกว่าไปดูที่เว็บนี้เลยครับพี่ Uma Tools นะครับ อันนี้คือที่เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ มันก็จะบอกว่าม้าตัวไหนเนี่ยค่า Affinity ค่าสืบทอดดีนะครับ ที่เห็นเป็น 2,000 กว่าๆเลยนี่คือ มันจะรวมว่าค่า Affinity ของม้าตัวนั้นตัวเนี้ยกับม้าทุกตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างของเคส Narita Brian ก็คือรวมแล้วเนี่ยกับม้าทุกตัวเนี่ยค่า Affinity เป็นอันดับที่ 2 ของเกม ในปัจจุบันของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ แล้วไอ้ค่า Affinity มันสำคัญยังไงบ้าง คือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นหลายๆคนไม่สนใจเรื่องค่า Affinity เพราะว่าทุกคนเนี่ยปั้นม้ากันไม่ทัน ก็เลยจะโฟกัสที่เรื่องของการทำ stat ให้มันถึงทำ stat ให้มันถึง แล้วก็ต้องทำ ulti meta มา combo นะครับ คนก็เลยไม่สนใจเรื่องของ stat ตัว Affinity เท่าไหร่ สนใจแค่ว่าเอา ulti ของคนนั้นของคนนี้มายัดเข้าไปในม้าที่เราต้องการนะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ย อย่างที่คุณเห็นหลายๆคนพูดถึงที่คนเขาเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นกันมาเขาจะพูดถึงเรื่องสกิลขาวนะครับ ก็คือสกิลธรรมดาเนี่ยมันจะสำคัญมากๆ แล้วการที่จะสืบทอดสกิลขาวจากรุ่นข้างบนไปสู่รุ่นข้างล่างเนี่ยพ่อแม่ปู่ย่าตายายมารุ่นลูกได้ง่ายขึ้นเนี่ยก็คือต้องอาศัยค่า Affinity นะครับ ซึ่งถ้าคุณดูในเกมเนี่ย Affinity มันจะมีแค่วงเดียวกับ 2 วงให้ดู แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของตัวเลขด้วยนะครับ ซึ่งในเกมมันไม่ได้โชว์ ยิ่งค่า Affinity เลขยิ่งสูงเนี่ยมันจะยิ่งสืบทอดได้ง่ายนะครับ ซึ่งไอ้ค่า Affinity เลขสูงเลยที่ว่าเนี่ยก็คือไปดูที่เว็บ gametora นะครับ ที่มันเป็นตัวของคำนวณ Affinity ที่เราเคยสอนมาในคลิปเว็บมือใหม่ว่าผมเปิดอะไรบ้างนะครับ ที่แนะนำมือใหม่ไป ให้ไปดูนั้นได้เลยนะครับ หลายๆคนก็ถามผมเข้ามาว่าอยากจะทำแบบนั้นทำแบบนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงให้มันติด spark สืบทอดอะไรเงี้ยแต่มันทั้งหมดในเกมนี้ครับเป็นเรื่องของดวงล้วนๆเลยครับ ต่อให้คุณจะเอาม้า medium แบบไม่รู้กี่ดาวมาประกอบร่างรวมกันบางทีไม่ medium S ก็มีนะครับ Affinity สูงไม่ติดนู่นไม่ติดนั่นไม่ติดนี่ก็มีนะครับ ทุกอย่างคือดวง ฉะนั้นเข็นหินวนๆไปนะครับ มันไม่ได้หมายความว่าโอกาสมากแล้วจะออกแน่นอนนะครับ มันแค่เพิ่มโอกาสเฉยๆ ฉะนั้นฟังดูแล้วเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันก็เหมือนสำคัญนะ แต่ก็ไม่ได้สำคัญ ครึ่งๆนะครับ ในความรู้สึกที่ผมฟังข้อมูลมาแล้วประเมินนะ ซึ่งที่ญี่ปุ่นครับเขาจะใช้ Narita Brian ครับสำหรับสืบทอดม้าแถวหลังก็คือแผนวิ่ง late กับ End นะแล้วก็ตัวไบรอันเองเนี่ยครับมันไม่ได้เก่ง สำหรับจะมาวิ่งเป็นม้า ace สำหรับแข่ง CM นะก็ให้รู้ไว้ว่าถ้าคุณชอบอ่ะคุณก็ปั้น แต่ว่าถ้าเอาตามความสามารถคือไบรอันเหมาะกับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ นะครับ คราวนี้มาดูตัวความสามารถของไบรอันกัน ulti ไบรอันเนี่ยคือ Shadow Break นะครับความสามารถของ ulti นี้ใช้งานง่ายนะครับแต่ว่าไม่ได้แรงมากสำหรับเซิร์ฟ global ในปัจจุบัน แต่ว่าเดี๋ยวตอนญี่ปุ่นมันจะแรงกว่านี้ พร้อมกับเงื่อนไขที่มากกว่านะครับ ความสามารถของ ulti นี้คือแค่เราแซงม้าตัวไหนก็ได้ในโค้งท้ายจะได้ speed buff ชั่วขณะ แต่เราจะไม่พูดถึงเวอร์ชั่นของตัวไบรอันเอง เวอร์ชั่นของตัวไบรอันเนี่ย คือมันการันตีออกแน่นอน นะครับ และเผื่อใครยังไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เนี่ย ulti เวอร์ชันสืบเนี่ยมันจะไม่เหมือนเวอร์ชั่นเจ้าของสกิลนะครับ ฉะนั้นต้องคอยเช็คในเว็บไซต์ด้วยว่ามันต่างกันขนาดไหน บางสกิลมันก็โดนหารครึ่ง บางสกิลก็โดนหาร 5 เท่าก็มี นะ อย่างตัวของ Shadow Break ครับ ulti ของ Narita Brian เนี่ย ในเวอร์ชั่นสืบนะครับ จะ buff แค่ 3 วินาที speed 0.15 และมี wish check ด้วยคือเช็คจากค่า wish นะครับ หมายความว่ามีโอกาสที่จะไม่ออกนั่นเอง แล้วคราวนี้เนี่ย พอผมเห็นตัวเลขเนี้ยผมก็เกิดสงสัยว่า เฮ้ย แล้วมัน speed แค่ 0.15 3 วินาที มันดีเหรอวะ น้องเขาบอกว่าดีแล้วมันดียังไงนะครับ ผมก็ตั้งคำถามเก่งเหลือเกินนะ น้องเขาก็บอกว่า ลองไปดูที่สกิล Home Straight Haste นะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะได้ใช้ได้อัพกันในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าทุกคนใช้ Super Creek Super Creek มี hint ของสกิลนี้อยู่นะครับ ไอ Home Straight Haste นะครับ มันจะ buff 0.15 เท่ากับ Shadow Break เลย แต่ว่าอยู่แค่ 1.8 วินาที แล้วมันออกแบบสุ่มในช่วง last spurt มันเลยพึ่งพาได้ไม่ดีเท่ากับ ulti ของไบรอันที่ออกตรงโค้งสุดท้ายนะครับ คือตัว ulti ของไบรอันนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในสกิลสืบทอดของ CM หน้าที่กำลังจะมาไอสนามเทนโนโชระยะ 3,200 เนี่ย เป็น ulti ที่ดีสำหรับม้า End ก็คือโกชิปกับไทชิน นะครับ เพราะว่าสกิลเร่งของไรอันหรือมารุเซนนะครับ มันจะใช้งานได้ไม่ดีเหมือนเดิมแล้ว แล้วถ้าแบบว่าไทชินเนี่ยมันติด Encroaching Shadow ครับไอสกิล Potent Level 5 พร้อมกับ Shadow Break เนี่ย มันก็จะคูณทับกันแรงขึ้นไปอีก โดยเฉพาะช่วง last spurt เนี่ย เราจะพยายาม stack พวกสกิลให้มันแรงที่สุดอยู่แล้ว เหมือนกับ meta CM ในรอบนี้ที่จะเป็น ulti มารุเซนผสมไทกิ 2 เร่ง combo กันมารุเซนกับไรอัน แบบนี้นะครับ สองตัวเลือกสุดท้ายที่ดีที่สุด ก็จะเป็น รูดอฟกับไบรอันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยรอดู patch note เดือนกันยายนหนึ่งที เพราะอาจจะมีตัวแปรอื่นที่คาดไม่คิดไม่ถึง คาดไม่ถึง เสริมเข้ามาอีกนะครับ ซึ่งถ้ามีเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกหนึ่งที สำหรับแผนวิ่ง front คือผมเป็นพวก เล่นสาย End นะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องสาย End เยอะหน่อยสำหรับแผนวิ่ง front เนี่ย ไม่มีโอกาสได้ใช้ครับตัวนี้ แล้วก็สำหรับสายวิ่ง pace ก็ใช้ยากเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้น ตัวของ Narita Brian ก็จะตอบโจทย์พวกซิมไทชินอย่างผมนั่นเอง แต่ผมเองก็รู้สึกว่าไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะกดขนาดนั้นนะครับ เพราะเดี๋ยวม้าสาย End เนี่ยมันจะมีทามาโมครอสเข้ามาตอนหลังด้วย นะ อ่ะพูดถึงความคุ้มค่าในการเปิดตู้ไบรอันนะครับ มูลค่าสำหรับสนาม CM เดือนกันยาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แต่สนามถัดไปเนี่ยอาจจะได้ใช้บ้างหรือไม่ได้ใช้บ้าง อันนี้ก็แล้วแต่ละ ถ้าเพชรไม่ได้เยอะมากครับ แนะนำรอยืมรายวันจากเพื่อนๆเอาก็ได้นะครับ เพราะว่าอนาคตเนี่ยก็คือเดี๋ยวจะมีเซอุนสกายเข้ามา ในเดือนหน้า ถ้าไม่ผิดแผนนะ ซึ่งภาษีในการสืบทอดเนี่ยดีกว่ามากนะครับ หรือบางทีตอนเปิดหาเซอุนสกายเนี่ยเราอาจจะหลุดได้ไบรอันมาแทนก็ได้นะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องรีบ ฉะนั้นถ้ามีงบจำกัดครับ แล้วต้องเลือกระหว่างไบรอันกับ เซอุนสกายเนี่ย ทางเราก็ขอแนะนำให้เลือกเซอุนสกายแบบไม่ต้องคิดนะครับ ส่วนทางด้านของ card support เนี่ย ข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับเขาบอกว่า ตู้นี้เนี่ยไม่ควรจะกดเลยนะครับ ที่ญี่ปุ่นไม่เคยเป็น meta ไม่เคยมีใครใช้นะครับ เราไปดูกันบ้างว่าเพราะอะไร ใบแรก ผมเอาความรู้ผมเลย มันคือการ์ดกัตซึ่งกัตในตอนนี้ยังไม่เก่งสำหรับฝั่งของเซิร์ฟ global สกิลก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับ ยกเว้นตัวของ Sprint Strike Away ที่เหลือผมไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ผมเล่นแต่สาย End นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นใบ Stamina ซึ่งใบ Stamina ก็เท่ากับครีกสิครับ รออะไรอยู่นะ คลิกดีกว่า แล้วก็ตัวสกิลเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูน่าสนใจนะครับ นอกจากไอ้ Pace Chaser Savvy แล้วก็ Medium Corners ซึ่งคลิกดีกว่า นอกจากตัวสกิลแล้วเนี่ยคือ ข้อมูลที่น้องบอกมาเนี่ย น้องในทีมผมบอกมานะ บอกว่าตัว bonus card เนี่ยก็ไม่ดีด้วยนะครับ แถมสกิลทองก็แย่ ฉะนั้นข้ามเท่านั้นครับ เพราะว่าตู้ม้าที่จะมาหลังจากนี้เนี่ย มันจะเป็น ช่วงที่ดูดเพชรเยอะมากๆนะครับ ส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าม้าในอนาคตที่บอกว่ามันจะดูดเพชรมากๆ มันจะแบบโอ้โห สำคัญมากๆเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะครับ เราได้ทำไปแล้วในคลิป Super Creek นะครับ ก็คือตอนที่เราพูดถึงความสำคัญของ Super Creek เนี่ย เราได้ ให้น้ำหนักอีกฝั่งหนึ่งว่า ถ้าคุณไม่กด Super Creek อนาคตมันจะมีอะไรเข้ามาบ้าง ก็สามารถไปดูในคลิปนั้นได้นะครับ ครึ่งหลังของคลิปนั้นจะพูดถึงม้าที่จะมาในช่วงปีนี้ที่สำคัญสำคัญไว้ แล้วก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วที่ผมอัดคลิปวันที่ 21 นะครับ ในวันที่ 22 เนี่ย เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์กันช่วงค่ำๆด้วยนะครับ ของวันศุกร์ เราจะมีไลฟ์กันด้วยก็คือเราจะมีไลฟ์ดู patch ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกัน แล้วก็เราจะมีคลาสเลคเชอร์สำหรับตู้กาชาในอนาคตนะครับ ที่ทีมงานผมรวบรวมข้อมูลจากผู้เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นกันมานะครับใน Discord เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์เขามาสอนกัน ส่วนผมก็จะกลับไปเป็น TA เช่นเคยเหมือนกับตอนไลฟ์สาระมือใหม่นะครับ ถ้ายังไงก็มาจอยกันได้มาฟังเลคเชอร์ไปด้วยกันนะครับว่าปีนี้ มีตู้อะไรบ้างที่น่าสนใจและตู้ไหนดักและควรข้าม สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อกระเป๋าตังค์ของพวกคุณนะครับในการตัดสินใจ ส่วนสำหรับผม ผมยังคงยืนยันคำเดิมว่าผมกดแค่วันละ 50 Daily ประจำวันครับ ถ้ามันออกมาก็ดีไป ไม่มาก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคงจะมาในอนาคต สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ และถ้าคิดเห็นอย่างไรกับตู้ตู้นี้ คอมเมนต์ไว้ได้ครับ